ต่อไป ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทุกรูปทุกท่านได้ฟังธรรมร่วมกัน เราใช้เวลาอันน้อยนิด ที่มีอยู่ประมาณ 20 นาที ก็ขอให้เราทั้งหลายทั้งปวง ได้ตระหนัก ถึงคุณค่าของการไหว้พระธรรมวัดสวดมนต์ ได้ตระหนักถึงการเจริญภาวนาร่วมกัน ก็ขอย้ำไปทางผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทุกรูปทุกท่านว่า ชาตินี้ที่เราเกิดมานี้เนี่ย ถือว่าเป็นชาติที่ประเสริฐที่สุดแล้ว ประเสริฐกว่าทุกภพทุกชาติ ถึงว่าชาติก่อนๆโน้นเนี่ย ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ ว่าเราทุกคน อาจจะเคยเกิดเป็นเศรษฐี อาจจะเคยเกิดเป็นคหบดี อาจจะเคยเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เป็นต้น ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสอย่างนั้น ก็ ยกไว้ แต่ว่าชาตินี้ก็ถือว่าเป็นชาติที่ประเสริฐที่สุด ทำไมจึงถือว่าเป็นชาติที่เลิศประเสริฐที่สุด เพราะว่าเราทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา ในการที่เราได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนานี้แหละ จึงชื่อว่าเป็นชาติที่ประเสริฐที่สุด นอกจากเราได้พบพระพุทธศาสนาพบคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ย เรายังได้กระทำสิ่งที่ทำได้ยากนะ สิ่งที่ทำได้ยากนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้3ประการ สิ่งที่ทำได้ยากประการที่หนึ่ง ก็คือการบวช การบวชนี่เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก เพราะว่าบุคคลผู้ที่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย จะสละพ่อสละแม่ สละบ้านช่องเรือนชาน จะสละสามีสละภรรยา สละบุตรธิดาต่างๆออกบวชนั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยาก สละความสวยสละความงาม แล้วก็สละความสนุกสนานต่างๆออกบวชเนี่ย ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ง่ายนะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยาก นอกจากนั้นแล้วเนี่ย คนทั้งหลายทั้งปวงมีความชอบความสนุกชอบความสนาน ชอบความรื่นเริงชอบความเฮฮา ยินดีในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัส ในอารมณ์ต่างๆแต่นักบวชทั้งหลายทั้งปวงนั้นเนี่ยกลับเป็นผู้สำรวมในรูปสำรวมในเสียง สำรวมในกลิ่นในรสในสัมผัสในอารมณ์ต่างๆนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นบุคคลผู้ที่จะบวชในพุทธศาสนานั้นจึงเป็นของหายาก คนทั้งหลายทั้งปวงนั้นมีการทานอาหารมีการกินเนี่ย เป็นใหญ่นะ เราไปดูตามร้านอาหารต่างๆเนี่ย มี คนไปกินอาหารกันเต็มไปหมด ในลักษณะอย่างนี้เนี่ย บุคคลจะมาบวช มาทานอาหารอยากร้อนก็ได้เย็นอยากเค็มก็ได้จืด อยากทานอาหาร อย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่ตรงกับตามความต้องการของตนเอง นี่เพราะฉะนั้นบุคคลผู้ที่จะยินดี ในการบวชนั้นมันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยาก แต่ว่าเราทั้งหลายทั้งปวงที่มาในที่นี้เนี่ย แต่ว่าเราก็ได้มาบวชในพุทธศาสนาแล้วนะ นี่เราได้มาบวชในพุทธศาสนาแล้ว การบวชในพุทธศาสนานี่เป็นของคนกลุ่มน้อย นี่เราพิจารณาดู ในหมู่บ้านของเราเนี่ย คนที่เป็นคนบ้านแก้งเหนือบ้านเรืองอุดมบ้านคำม่วงเนี่ย มีกี่คนกัน คนที่เป็นคนในตำบลแก้งเหนือเนี่ยมีกี่คน คนที่เป็นคนในอำเภอเขมราชเนี่ยมีกี่คน คนที่เป็นคนในจังหวัดอุบลราชธานีที่มาบวชเนี่ยมีกี่คน คนที่เป็นคนในภาคอีสานเนี่ยที่มาบวชเนี่ยมีกี่คนนี่ในวัดของเรานะ แล้วคนหมดประเทศเนี่ยมีกี่คน แล้วก็คนหมดโลกเนี่ย มีกี่คนที่มาบวชในพุทธศาสนา เราคิดออกไปกว้างเท่าไหร่เนี่ย คนมันก็ยิ่งน้อยลงไปน้อยลงไปนะ ภิกษุที่อยู่ในพุทธศาสนาในประเทศไทยของเรา ก็มีอยู่ 200,000 กว่ารูปเท่านั้นเอง จากจำนวนของคนที่อยู่ในประเทศไทยของเรา70 กว่าล้านเนี่ยนะ แต่ถ้าเราเปรียบเทียบกับบุคคลผู้มีอยู่ในโลกเนี่ย ที่เป็น 2,000 กว่าล้านเนี่ย หรือว่า 3,000 ล้านเนี่ย เราจะมาเปรียบเทียบว่ามีภิกษุ ที่ตั้งมั่นในศีลในธรรมเนี่ย 200,000 กว่ารูปเนี่ย เราเปรียบเทียบเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นยากนะ เราจะบวชพระก็ดีบวชเณรก็ดีบวชปะขาวบวชแม่ชีเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยาก แต่ว่าเราทั้งหลายทั้งปวงกำลังทำสิ่งที่มันเป็นไปได้ยากแล้วนะ ก็คือการบวช นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ชาติที่เราเกิดมาในชาตินี้ประเสริฐเพราะอะไร นอกจากการบวชแล้วทำให้เราประเสริฐนะ ทำให้ชาตินี้ประเสริฐเนี่ย สิ่งที่ทำให้เราประเสริฐในชาตินี้อีก แล้วก็สิ่งที่ยากกว่าการบวชอีก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงตรัส คือความยินดีในการบวชนะ สิ่งที่ยากกว่าการบวชก็คือความยินดีในการบวช ความยินดีที่เราจะเป็นผู้ที่ยินดีในศีล227ข้อ ยินดีในศีล10ยินดีในศีล8โดยความรักในศีลจริงๆไม่ทำให้ศีลขาดไม่ทำให้ศีลทะลุไม่ทำให้ศีลด่างไม่ทำให้ศีลพ้อย ทำให้ศีลบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีดีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หาได้ยากนะ เนี่ยเรียกว่าบุคคลผู้ที่จะยินดีในการบวชเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยาก เพราะว่ากองแห่งศีลมันเป็นการรักษายากนะ นี่เราจะทำศีลให้สมบูรณ์มันเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก แต่ว่าเราทั้งหลายทั้งปวงนี่ก็ยังมารักษาศีลกัน มายินดีในการบวช เราจะสาสเนอุรังทัตวาถวายแล้วซึ่งอกในพระพุทธศาสนาเนี่ย ยินดีในการอยู่ในพุทธศาสนาตลอดชีวิตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยากนะ เพราะว่าการเป็นอยู่โดยธรรมเนี่ยมันเป็นอยู่ยาก แต่ถ้าเราเป็นอยู่โดยธรรมบ้างอธรรมบ้าง เนี่ยมันก็เป็นอยู่โดยง่ายนะแต่มันไม่เจริญในพระธรรมวินัย นี่เพราะฉะนั้นบุคคลผู้ที่จะยินดี ในสมณเพศ ยินดีในการบวช ยินดีในการบิณฑบาตเป็นวัด ยินดีในการนุ่งห่มผ้าบังสุกุลเป็นวัด ยินดีในการอยู่โคนต้นไม้เป็นวัด ยินดีในการ ฉัน ยาดองด้วยน้ำมูกเน่าเป็นต้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยากนะ เราจะยินดีใน เรือนที่มันเป็นเรือนว่าง ยินดีใน หน้าผายินดีในถ้ำยินดีในป่าช้ายินดีในที่สงบสงัด ยินดีในที่วิเวกเป็นที่พอกพูนความสงบเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยาก นี่เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่า ความยินดี ในการ บวชเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากกว่าการบวชอีก เราทั้งหลายทั้งปวงก็ถือว่าเราเนี่ยยินดีต่อการบวชนะ ยินดีในสมณเพศเพราะว่าเราก็อยู่ในป่า อยู่ในความสงบ ทานอาหารเราก็ทานตามมีตามได้ ตามบุญตามเหตุตามปัจจัยที่โยมเขามาถวาย นี่เราไม่ควรที่จะไปสั่งแก๊บก็ดีสั่งโน้นสั่งนี้อะไรต่างๆนี้ อันนี้เรียกว่าไม่พอดี ไม่สันโดษนะ ถ้าเราได้ของนั้นมาเนี่ย ของนั้นเขาจะมาถวายเราเป็นอาหารหนึ่งอย่างก็ดีสองอย่างก็ดี10อย่างก็ดี10กว่าอย่างก็ดี แต่ละวันแต่ละวันที่โยมเขามาถวายเนี่ย เราไม่ได้แสวงหามา มันมาด้วยบุญของเรา ถ้ามันมาด้วยบุญของเราเราไม่ได้เอ่ยมาด้วยวาจาไม่ได้ขอมาด้วยการขอทางวาจา เราไม่ได้ขอมาทางกายอย่างนี้นะ มันก็เป็นความสันโดษนะ แต่ถ้าเราได้มาสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยจะมากหรือจะน้อยก็ตาม ถ้าเราขอมาเนี่ยก็เรียกว่าเป็นความไม่สันโดษนะ นี่เพราะฉะนั้นความยินดีในการบวชเนี่ยจึงเป็นของทำได้ยาก นอกจากนั้นแล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จึงตรัสว่า บุคคลผู้ที่เกิดมาในชาตินี้เนี่ย ชาตินี้เป็นชาติที่ประเสริฐเนี่ย ก็เพราะว่าเรานั้นเนี่ย ได้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ในการบวชแล้วก็คิดว่ามันยากแล้วนะ ความยินดีในการบวชมันก็ยากขึ้นไปอีก ความยากกว่าความยินดีในการบวชก็คือการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเหมือนพวกเรานี่แหละ เพราะอะไรเพราะว่าการเจริญวิปัสสนากรรมฐานนั้นเนี่ย มันทวนกระแสนะ มันทวนกระแสทุกสิ่งทุกอย่างจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะกินจะดื่ม จะพูดจะคิดจะทำกิจอะไรต่างๆมันทวนกระแสทั้งหมดเลย เวลามองเขาก็ให้มองชั่วแอก เวลามองก็ต้องกำหนดเห็นหนอเห็นหนอ นี่มันทวนกระแสจริงๆนะ เวลาเราได้ฟังเสียงเราก็กำหนดได้ยินหนอได้ยินหนอ ดมกลิ่นก็กลิ่นหนอกลิ่นหนอ สัมผัสรสก็รสหนอรสหนอนี่นะ มีตาดีก็ทำเหมือนกับตาบอด นี่มันทวนกระแสนะ มีหูดีก็ทำเหมือนกับคนหูหนวก มีลิ้นเจรจาพาทีได้ดีๆก็ทำเหมือนกับคนใบ้ ไม่พูดจาปาศัยพูดน้อย ไม่จำเป็นไม่พูด แต่มีร่างกายอันแข็งแรง ก็เหมือนกับคนง่อยเปี้ยเดินช้าๆขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอเนี่ย นี่มันทวนกระแสจริงๆนะ นี่มันทวนกระแส เพราะฉะนั้นบุคคลผู้ที่จะยินดีในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย มันมีน้อยนะ มันมีน้อย เพราะฉะนั้นเราพิจารณาดูนะ นักบวชในพุทธศาสนาของเราเนี่ยมีมากนะ แต่บุคคลผู้ที่มาเจริญวิปัสสนากรรมฐานมันมีน้อยนะ บางคนอาจจะเคยบวชเป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณนะ บวชมาตั้งแต่เป็นเณร บวชแล้วศึกษาเล่าเรียนเป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณนะ แต่บุคคลเหล่านั้นจะเคยมาประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างเราในบางครั้งไม่เคยก็มีนะ บวชเป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณชั้นราชชั้นเทพชั้นพรหมอะไรต่างๆไม่เคยนอนดินเกือกฝุ่น ไม่เคยมาอยู่ปริวาสกรรมไม่เคยมากางกฎไม่เคยมาเดินจงกรมนั่งภาวนาก็มีนะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะยินดี ในการบำเพ็ญ วิปัสสนากรรมฐานอย่างนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเป็นของง่ายนะ มันเป็นของยากนักยากหนานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทั้งหลายทั้งปวงที่มา เกิดในชาตินี้แล้วเนี่ย เรามาพบพุทธศาสนาแล้วก็ทำสิ่งที่ทำได้ยาก ก็คือการบวช แล้วก็ทำสิ่งที่ยากกว่าการบวชอีก ก็คือการยินดีในการบวช แล้วก็ทำสิ่งที่ยากกว่าความยินดีในการบวช ก็คือการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งเป็นบุญใหญ่บุญมากบุญล้นบุญเหลือ เป็นบุญที่ให้เกิดทั้งกามาวจรบุญรูปาวจรบุญอรูปาวจรบุญตลอดถึงโลกุตตรบุญ นี่มันอาศัยบุญคือการเจริญวิปัสสนากรรมฐานนะ นี่เพราะฉะนั้นชาตินี้ของเราเนี่ย จึงถือว่าเป็นชาติที่ประเสริฐกว่าชาติทั้งหลายทั้งปวงที่ผ่านมา เนี่ยชาติที่ผ่านมาเราอาจจะเคยเกิดเป็นกษัตริย์ อาจจะเคยเป็นเศรษฐีคราบดีเป็น พระเจ้าจักรพรรดิอะไรก็ตาม แต่ชาตินี้แหละเป็นชาติที่ประเสริฐที่สุดแล้ว เพราะว่าเราได้ทำสิ่งที่ทำได้ยาก ถ้าเราไม่ประมาทในการเดินจงกรมนั่งภาวนาเนี่ย เราก็สามารถที่จะปิดประตูอบายภูมิได้ ปิดประตูอบายภูมิไม่ไปเกิดในนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานได้ นี่เป็นการขยับเข้าใกล้สู่พระนิพพาน เป็นการ มองเห็นฝั่งคืออมตะมหาพระนิพพานแล้ว นี่เพราะฉะนั้น ชาตินี้เนี่ยจึงเป็นชาติที่ประเสริฐที่สุด ขอให้เราทั้งหลายทั้งปวงอย่าประมาท อย่าไปใส่ไข้ตนเองอย่าไปปักปำตนเองว่าตนเองไม่มีบุญ ว่าตนเองบุญน้อยอะไรต่างๆนั่นแหละ ขอให้เรามีศรัทธามีความเลื่อมใสมีความมุ่งมั่น มีการเดินจงกรมนั่งภาวนาตั้งใจให้จริงๆบางครั้งบางคราวเนี่ยสภาวธรรมเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะคาด เดาเอาได้นะ สภาวธรรมที่เราประพฤติปฏิบัติธรรมเราจะคาดเดาว่า เราประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยเดินจงกรมมันไม่สงบ เราไปนั่งมันก็จะไม่สงบ เรา เดินจงกรมสงบแล้วเราจะไปนั่งให้มันสงบ เราจะคาดเดาเอาไม่ได้นะ หรือว่าเราประพฤติปฏิบัติธรรมในปีนี้เนี่ย ถ้าเราเดินจงกรมมันเป็นอย่างนี้เรานั่งภาวนามันเป็นอย่างนี้เรากำหนดมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย เราคงจะไม่ได้อะไรหรอก นี่เราก็คาดเดาไม่ได้นะ ขอให้เรานั้นมีความเพียรมีสติมีสัมปชัญญะ บางครั้งเรานั่งไปร่างกายมันเจ็บมันปวดมันหนักเหมือนกับภูเขามาทับเราเป็นลูกเนี่ย เรามีสติมีสัมปชัญญะกำหนดพองหนอยุบหนอ ปวดหนอปวดหนอเป็นต้นเนี่ย บางครั้งอาการที่มันมีอาการที่หนัก แล้วก็เหมือนกับภูเขามาทับนี่บางครั้งมันเบาแวบขึ้นไปเลยก็มีนะ เหมือนกับร่างกายของเราเป็นนุ่นเหมือนกับร่างกายของเราไม่ได้นั่งอยู่กับพื้นเนี่ยอย่างนี้มันก็เป็นไปได้นะ บางครั้งบางคราว เรา เดินจงกรมเนี่ย บางครั้งมันไม่สงบนะ มันก็คิดไปเรื่อยนั่นแหละร้อยพันแปดอย่าง แต่พอเรามานั่งภาวนานั้นเนี่ย มันสงบพับลงไปเลยก็มีนะ นี่มันเป็นสิ่งที่ไม่แน่ไม่นอน บางครั้งบางคราวเราคิดว่าชาตินี้เนี่ยพรรษานี้เนี่ยคงจะไม่ได้ผลอะไรแล้วพรรษานี้เพราะว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมของเราก็ผ่านมาแล้ว ได้ครึ่งเดือนแล้วได้1 เดือนแล้ว ยังไม่ปรากฏสมาธิยังไม่ปรากฏวิปัสสนายังไม่ปรากฏนิมิตอะไรปรากฏขึ้นมาเลย บางคนก็ท้อถอยนะ แต่เวลาเราประพฤติปฏิบัติธรรมไปเนี่ย ภาวนาไปเนี่ย เมื่อสภาวะธรรมมันเปลี่ยนจิตใจของเรามันก็เปลี่ยนนะ กายของเรามันก็เปลี่ยน ปีติมันก็เกิดขึ้นปัสสัทธิมันก็เกิดขึ้น พวกโอภาสพวกแสงสว่าง พวกความรู้ต่างๆอาการพองอาการยุบทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยนะชัดเจนแจ่มแจ้งขึ้นมา นี่เราไม่สามารถที่จะด้นเดาเอาสภาวะธรรมต่างๆได้ เพราะฉะนั้นความเพียรเนี่ยผู้ใดถึงพร้อมด้วยความเพียร แม้แต่เทวดาก็ไม่สามารถพยากรณ์ได้ นี่เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงให้เรานั้นเป็นผู้ไม่ประมาท เวลายืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำผู้คิดทำจิตอะไรต่างๆนั้นเนี่ย เราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดี กำหนดให้ทันปัจจุบันธรรมนั่นแหละ ถ้าเรากำหนดทันปัจจุบันธรรมดีแล้วนั่นเนี่ย ก็ชื่อว่าเราขึ้นสู่ทางแห่งวิปัสสนา เราขึ้นสู่ทางแห่ง มรรคผลพระนิพพาน ไม่ช้าไม่นานเราก็ต้องถึงมรรคผลพระนิพพานอย่างแน่นอน นี่ถ้าเราไม่ประมาทถ้าเราทำความเพียรเรื่อยไปเนี่ย เราต้องถึงซึ่งพระนิพพานอย่างแน่นอน นี่เพราะฉะนั้นวันนี้ ได้กล่าวธรรมะมาก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา ขอให้คณะครูบาอาจารย์ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทุกรูปทุกท่าน จงเป็นผู้มีศรัทธา จงเป็นผู้มีความเพียร จงเป็นผู้มีสติ จงเป็นผู้มีสมาธิ จงเป็นผู้มีปัญญาอันสมบูรณ์ได้บรรลุมรรคผลพระนิพพาน ในการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ด้วยกันจงทุกท่านทุกคนเทอญ อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า จงถึงสุข นิราศทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความเบียดเบียน ไม่มีความลำบาก ไม่มีความเดือดร้อน ขอให้มีความสุข รักษาตนอยู่เถิด ด้วยบุญกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ ขออุทิศให้แก่บิดามารดา ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลาย ผู้ถวายปัจจัยสี่ เจ้ากรรมนายเวร มนุษย์อมนุษย์ อบายสัตว์ เทวดามารพรหม พระยายมราช และนายนิรยบาลทั้งหลาย สัพเพสัตตา ปุญญภาคิโนโหนตุ ขอสัมพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญกุศล ร่วมกับข้าพเจ้า จงทุกตนทุกคนเทอญ ด้วยบุญกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ ขอจงเป็นพลวะปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้ข้าพเจ้า ได้เกิดปัญญาญาณ ได้บรรลุมรรคผลพระนิพพาน ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเทอญ